โพสต์ของป้าแจ๋วเนี่ยทำไมกลายเป็นประเด็นขึ้นมา เพราะอะไร
คือเอางี้ละกันเดี๋ยวขออ่านโพสต์แรกของป้าแจ๋วที่มันเป็นดราม่าแรกก่อนนะคะบ่าวโจ
ครับ อืม
เป็นดราม่าแรกนะคะสำโพสต์สำหรับโพสต์แรกซึ่งเพียงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยแต่ละโพสต์ของป้าแจ๋วเนี่ยกลายเป็นดราม่าเดือดโพสต์แรกเนี่ยป้าแจ๋วบอกว่านะคือนะคะบอกว่าขออนุญาตนะใช้พื้นที่เนี้ยนะคะเป็นพื้นที่ส่วนตัวของป้าแจ๋วโพสต์นะคะ
ครับ
คือเฟซนะคะหรือว่าเพจของป้าแอนสายเลาะนะคะวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรอยู่ๆนะคะก็เข้าเพจป้าแอนไม่ได้ไม่สามารถโพสต์หรือตอบแชทอะไรได้เลย
อืม
อ่าวงเล็บด้วยนะว่าอ่ะลูกค้าที่สั่งแคบหมูเนี่ยใครสั่งแคบหมูกับป้าแอนไว้เนาะมาติดต่อทางป้าแจ๋วแทนละกัน
อ่า ครับ ครับผม ซึ่งโพสต์โพสต์นี้ของทางป้าแจ๋วเนี่ย ก็ได้โพสต์เมื่อวานนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซึ่งเมื่อวานเนี้ยเป็นวันเกิดของน้องโตเกียว หรือว่าเสี่ยเกียว
ต้อง
ลูกชายของทางคุณแพรวพราว แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ใช่ไหม แล้วทีนี้ทำไมถึงเกิดดราม่ารู้ไหม อันนี้คือเราพอจะนึกออกละ พอจะออกละ ว่าคนตั้งข้อสงสัยหรือว่าเขาอ่าโยงไปถึงประเด็นไหน คือป้าแอนเนี่ย ป้าแอนเนี่ยในตอนนี้คือเป็นคนเดียวที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยจะสามารถติดต่อหาลูกๆได้ก็คือผ่านป้าแอนเท่านั้นในตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะบาโจ
อ่า แล้วทีนี้ในวันเกิดของน้องโตเกียวเนี่ย ทางป้าแจ๋วได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวแบบนี้ว่าเพจหรือ Facebook ของป้าแอนเนี่ย ไม่สามารถใช้งานได้
อืม
อ่า มันก็เลยกลายเป็นว่า อ้าว ทำไมถึงเกิดขึ้นวันนี้ แล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะติดต่อหาลูกทางไหน
ใช่ค่ะ อ่า
ในวันเกิดด้วย
ใช
อ่า มันบัง่เอิญไปไหม อะไรยังไงแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
และยังไงทีนี้
ทีนี้ทัวร์ก็ไปลงป้าแจ๋วนั่นแหละว่าเอ๊ะมันบังเอิญไปไหมจงใจหรือเปล่าเออคุณวางแผนไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลัวพ่อเขาโทรมาหาลูกดูออกเออ
อืม อันนี้คือคอมเมนต์แฟนคลับใช่ไหม
บางก็บอกว่าแจ๋วลืมชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ครับ มีอีกไหม
คือประเด็นเนี้ยจ๋าบาโจ
มีอีกไหม
คือเยอะมากเลยค่ะบังเอิญเนาะอืมคนฉลาดเขาดูออกแหละ
อื
บังเอิญจังทำไมแทงหวยไม่ถูกวะมุกเดิมเหนื่อยหน่อยนะอืมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะพอชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ไปดราม่าแบบนี้ใช่ไหมคะเบาโจ
ม จ้า
ทางด้านคุณอาเนี่ยก็ได้มีการโพสต์นะคะว่าอย่าเพิ่งดราม่าเลยเรื่องของเพจของป้าแอนที่ติดต่อไม่ได้เนี่ยใช้งานไม่ได้เนี่ยอย่าเพิ่งเข้าใจผิดหรืออย่าคิดว่าเราเนี่ยกีด กันหรือว่าปิดบังใดๆนะคะ ไม่อยากให้คุณพ่อติดต่อลูกเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยทางด้านเพจใช้งานไม่ได้ก็จริง แต่ทางด้านไลน์หรือว่าการโทรยังโทรได้ พ่อเขายังโทรหาได้เหมือนเดิม
อืม
อืม
เอาแล้วอย่างนี้ก็คือถ้าสมมติว่า ในกรณีที่เป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆที่สมมุติว่าเพจอาจจะมีปัญหาหรือเฟซอาจจะมีปัญหาในช่วงนั้นจริงๆของป้าแอนอะนะ
จ้ะ
แล้วเขาบอสบิ๊กจะไม่สามารถติดต่อลูกนะทางอื่นได้เลยเหรอ อันนี้คือขอถามนะครับในกรณีที่มันจำเป็นหรือว่าเหตุสุดวิสัยจริงๆอ่ะ
อืมใช่ อืม
อ่า ยังไง
ใช่ อ๋อ หมายถึงว่าถ้าสมมติว่ามือถือทั้งมือถือของป้าแอนเนี่ย
จ้า จ้า
ใช่ไหม
จ้า
ไม่ไม่ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นไลน์เป็นโทรเป็นทุกอย่างโทรไม่ได้ ก็คือพังทั้งเครื่องเนี่ย
อืม
จะติดต่อคนอื่นคนรอบด้านได้ไหม
อืมอันนี้คือได้ไหมอันนี้เราถามนะเพราะเราไม่รู้จริงๆและ
จริงๆ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะ แต่มี
อืม
เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าน้องนาริตะนะมี iPad นะ
อืม
ที่คุณพ่อซื้อให้
ครับ
อ่า เพื่อเอาไว้ติดต่อกัน
อืม
เออ
อืม
แล้วเราก็มองว่าทางด้านบอสบิ๊กหรือว่าคุยบ้านเองเนี่ย ก็ยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
ครับผม
อืม ก็อย่าเพิ่งไปดราม่าเพลินเลยเรื่องประเด็นนี้เนาะ
อืม ครับ
ทีนี้ทุกคนคะประเด็นดราม่าเนี้ยเพิ่งแบบยังยังยังร้อนอยู่เนาะ ยังร้อนระอุอยู่ ดราม่าเก่ายังไม่หมดไป ดราม่าใหม่เกิดขึ้นอีกแล้ว
อ่ะเกิดอะไรอีก
เอ๊ะบังเอิญอีกแล้วหรือเปล่า
เรื่องอะไรอีกคะ
คือนะคะวันนี้หลายๆคนทราบกันดีว่า คุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยได้มีการจัดงานขึ้นที่บ้านเนาะ ก็จะมีแบบว่า
อ่า
อ่าเหมือนกับว่าทำบุญที่บ้านแหละ อาจจะฉลองนะคะย้อนหลัง
จ้ะ ทำบุญบ้านอืม
จ๋าวันเกิดให้กับน้องโตเกียวอย่างเงี้ย
จ้ะ
ซึ่งวันนี้มันเป็นวันศุกร์
อืม
วันธรรมดาเด็กๆต้องไปโรงเรียน
อือหือ
แต่เอ๊ะทำไมไปโรงเรียนแล้วกลับมา มาร่วมงานได้
อื ม
ซึ่งป้าแจ๋วโพสต์เอาไว้แบบนี้บอกว่าเมื่อเช้าเนี้ยเด็กๆไปโรงเรียนทั้งสองคนนะคะ แต่โตเกียวเนี่ยตัวรุ่มๆนิดนึง คุณครูเลยให้กลับบ้านค่ะ เพราะที่โรงเรียนเขามีพยาบาลวัดไข้ทุกเช้าค่ะ งดดราม่านะคะ
จ้ะ อ๋อก็อ่ะอ่ะเข้าใจได้เนาะว่า ทางฝั่งน้องโตเกียวเนี่ยไม่สบายคืออาการก็ ค่อนข้างจะ ตัวร้อน
อืม
ใช่ไหมรุมๆตัวร้อนนิดหน่อยอะไรเงี้ยคุณครูก็เลยให้กลับบ้านได้
จ้ะ
อ่าทีนี้หลายๆคนก็ตั้งข้อสงสัยพี่น้องครับว่า บังเอิญไปไหม
อืม
บังเอิญอีกแล้วเหรอ
บังเอิญอีกแล้วเหรอ บังเอิญบ่อยไปไหม
อืม
เนี่ยเนี่ยมี
คือ
อ่าท่านเนี้ยคอมเมนต์แบบนี้นะ เมื่อวานก็เรื่องบังเอิญ
อืม ครับ
วันนี้ก็เรื่องบังเอิญหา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 ยไวๆนะพ่อหนุ่มน้อยโตเกียว
ครับผม บางคนก็ถึงขนาดบอกว่า สอง มาตรฐาน อ่า เหมือนจะลาหยุดให้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วหรือเปล่า
อืม
อะไรประมาณเนี้ย อืม
ค่ะ ซึ่งหลายๆคนถ้าติดตามข่าวนะคะ ของคุณแพรวพราวแสงทองแล้วก็บอสบิ๊กเนี่ย ซึ่งก่อนหน้านี้เขามีประเด็นเรื่องวันเกิดของบอสบิ๊กที่เด็กๆเนี่ยไม่สามารถไปร่วมงานวันเกิดพ่อได้
ครับ
ทั้งที่พ่อเนี่ยตั้งใจอยากจะให้ทั้งสองคนเนี่ยไปร่วมงานวันเกิด
อืม
แต่ทางด้านคุณแม่เนี่ยให้เหตุผลว่าอ่ามันเป็นวันธรรมดานะคะ
ครับ
ลูกๆต้องไปโรงเรียน อยากให้ลูกโฟกัสเรื่องเรียนมากกว่า
อา
แต่ถ้าคุณพ่อจัดวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
ครับ
หรือว่าวันหยุดอย่างเงี้ยคุณแม่ก็อนุญาตให้ไปร่วมงานได้
อืม
มันก็เลยเกิดการตั้งคำถามว่า
อา
เอ๊ะ วันเนี้ยทำไมลูกๆอะกลับบ้านได้ล่ะ ทั้งที่เป็นวันธรรมดา
ครับผม อะ
อืม
ก็ ก็อาจจะเป็นตามที่เขาแจ้งมาจริง ๆ นั่นแหละพี่น้องครับ อา อาการเขาเรียกว่าเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะ คงไม่มีใครเอาเรื่องตรงเนี้ยมาทำเป็นคอนเทนต์หรือว่าอะไรยังไงหรอกเนาะ อืมก็ยังไงก็
จริงใช่ค่ะ
อะ ก่อนอื่นก็คือขอให้น้องโตเกียวเนี่ยหายป่วยไวๆนะครับผม ซึ่งก็เพิ่งผ่านวันเกิดของน้องโตเกียวมาด้วย ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
จ้ะ
อ่า เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่เนาะ แล้วก็โตขึ้นก็คือเป็น อ่ะ จะเดินตามแบบใครดีล่ะ จะเป็นนักธุรกิจอย่างคุณ
อืม
อ่า อย่างบอสบิ๊ก หรือว่าจะเป็นศิลปินอย่างบอสแพรว
อืม
อันนี้ก็นี่แหละ
อืม
อยู่ที่น้องเลือกเลยเนาะ
จ้ะ ก็คิดว่าก็คือน้องก็คงจะแบบฉายแววความเก่งแหละอืมอาจจะได้ความเก่งของคุณแม่แบบนี้
อืม ครับ
ความเก่งของคุณพ่อแบบนี้มาเนาะ
ครับผม อ่ะ ยังไงก็คือสรุปก็คือเรื่องที่เล่ามาเนี่ย สอง สองประเด็นเนี่ย คือเป็นเรื่องบังเอิญแล้วกันเนาะ
จ้ะ
อ่า มองให้บังเอิญก็คือบังเอิญแหละพี่น้องครับ ถ้าเราไม่สงสัยอะไรมากเนี่ย เราก็คิดว่าทุกอย่างมันอาจจะประจวบเหมาะกันพอดีนะครับ อืม
ใช่ค่ะอืมก็
เขาคงไม่มีการที่จะมาวางแผนหรือกีดกันหรืออะไรกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้หรอกพี่น้อง อ่า
ใช่ค่ะก็
เนาะ
เอ่อ มองโลกในแง่ดีเข้าไว้ทุกคนค่ะ
ครับ
อืม เราเข้าโลกในแง่ดี
เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เราเห็นกระแสหนึ่งอย่างสาวไอ
จ้ะ
กระแสที่ถามว่า
จ้ะ
อันนี้คือมีคนตั้งคำถาม ก็คือเป็นเพจเพจหนึ่งนี่แหละ อ่า เป็นแฟนคลับของทางโตเกียวมิวสิกนี่แหละ
อืม
เขาตั้ง เขาตั้งคำถามนี้บอกว่า เขาตั้งคำถามหรือ หรือเขาโพสต์นี่แหละไว้ว่า คือให้ติดต่อคุยกับลูกเนี่ยผ่าน จุดๆๆใหม่ จะชนะให้ได้จริงๆหรอ
อืม
คือประเด็นนี้คือจริงเหรอ คือพอติดต่อผ่านป้าแอนไม่ได้เนี่ย คือให้ติดต่อผ่านใครอ่ะ
เราคิดว่านะ ไอ้เรื่องว่าใครเนี่ย เขาไม่ได้ระบุ เขาไม่ได้พูดว่าใครได้อีก
อืม
คือวันที่บอสบิ๊กพูดมันก็มีแค่ป้าแอนคนเดียว
ครับ
และถ้าสมมุติติดต่อป้าแอนไม่ได้จริง เราคิดว่านะ มันก็อาจจะแบบติดต่อป้าคิดว่าป้าเจ๋วก็คงให้ติดต่อนั่นแหละ เพราะว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดกับเด็กทั้งสองคนน่ะ ก็จะเป็นป้าเจ๋วซะมากกว่า ไอ้ที่คำว่าหลัวใหม่น่ะ คือเอาจริงเนาะหลัวใหม่ก็ไม่ได้อยู่กับน้องตลอดเวลานะคนที่เลี้ยงคนที่ดูจริงก็คือป้าแจ๋ว
ครับ อืมจริงๆนั่นแหละพูดถึงว่าประเด็นเนี้ยมันเกิดมันมันมันเป็นไปได้ยากอยู่นะการที่จะมาโยนให้ว่าให้ติดต่อผ่านทางคนใหม่เนี่ยมัน
อืม อืม
มันก็ดูไม่ make sense เท่าไหร่พี่น้องครับมันมันจะเป็นไปได้เหรออ๋อ
จริง ใช
มันจะเป็นไป่ได้เหรอถ้าถ้าเรื่องนี้ถ้าตามที่คนนี้โพสต์มาเนี่ยเนาะ
จ้ะ
อืมอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดไหม
คิดว่าแหละเบาโจอืม
อื มอ่ะโอเคพี่น้องครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้นั่นแหละทางบอสบิ๊กบอสแพรวนี่แหละก็อ่ะขอให้เรื่องทุกอย่างมันไม่บังเอิญแบบนี้อีกแล้วกันเนาะ
อ่าจ้ะ
อ่ะสอามีเราจะปิดท้ายไหมครับ
ก็อย่างที่ว่าละค่ะทุกคนค่ะเราก็ไม่รู้ว่าความเป็นจริงที่แท้จริงทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงซึ่ง เอฟ ซี แฟนคลับอาจจะเข้าใจได้แหละอืมเราก็แบบเออบางทีเราเราแบบเห็นมันเป็นเรื่องเอ๊ะนั่นแหละเราก็เลยแบบสงสัยตั้งข้อสงสัยใดๆคือเรารอทางด้านบอสบิ๊กเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวก่อนไหมเขาเองก็ยังไม่ได้มาพูดเรื่องนี้เลยนะ
ครับ อืมอ่ะนั่นแหละพี่น้องครับโอเคครับอ่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ